ก็เหมือนจะเป็น อีก ดินแดนหนึ่งเลย นะครับ ดูนะครับ ดูความสวยงาม เหมือนเป็นอีกหนึ่งดินแดนที่เราหลงเข้ามานะครับเป็นหินงอกหินย้อยนะครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ผมว่าเหมือนคลื่นทะเลอะนะครับ เหมือนอยู่ในอวกาศยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกครับ แต่ว่าข้างในแล้วเข้าไปแล้ว เหมือนอยู่อีกหนึ่งมิติจริง ๆ โอ้โห ขนลุกครับขนลุกเหมือนเดิม เรามีเขาเรียกอะไรพวกมัคคุเทศก์น้อยแนะนำนะครับ เมื่อกี้เราเข้าไปไม่มีดุยๆเข้าไปเลย แต่ตอนนี้เรามีแล้วครับ เชิญครับ นี่นะครับเราเราใช้จินตนาการนะครับ ก็คือเหมือนเศียรพญานาคและลำตัวพญานาคนะครับ ช่องแสงที่เราเห็นด้านนี้นะครับครับ ก็แปลกไปอีกอย่างหนึ่งสักครั้งนะครับ อย่างที่บอก ต้องมาสักครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยองนะครับ สักครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ พบกับ อี พี สิบหก ช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกๆทท่านนะครับ มาดื่มด่ำธรรมชาตินะครับ แล้วมาไหว้พระ ที่ นี่นะครับ วัดถ้ำเขาประทุนตำบลเขาน้อยอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวเราไปดื่มด่ำธรรมชาตินะครับ แล้วไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านในกันนะครับ ว่ามีความงดงามสวยงามขนาดไหนนะครับ เชิญครับ นี้นะครับเราก็เดินเข้ามาถึงนะครับ วัดถ้ำเขาประทุนนะครับ เราก็จะเจอพระปางป่าเลไลนะครับ พระประจำคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ วันนี้ผมนำดอกดาวเรืองสองพวงนะครับ มากราบสักการะ นะครับ ในปางป่าเลไลนะครับ วัดถ้ำเขาประทุนนี่นะครับ อยู่ที่ตำบลเขาน้อยนะครับอำเภอเขาชะเมา จังหวัด ระยองนะครับ เป็นสถานที่ธรรมชาติและเงียบสงบมากนะครับ ตั้งใจจะพาเพื่อนๆนะครับ มากราบไหว้แล้วเข้ามาสักการะนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบ พระปางป่า กลางคืนกันครับ เชิญครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพพาสีวะสะชาตีนัง ทิพะมันตาทะคังวิยะยันนาเสติ วิสังโคลังเสสัญจาปิ ปะริสะยังอานักเขตัมหิ สัพพะตะหะ สัพพะทา สัพพะปานินัง สัพพะโสปิ นิวาเลติ ปะริตตันตัม พะนามะเส วันนี้ลูกช้างนายจักรพันธ์บำเพ็ญเกียรติกุล และผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ ได้มีโอกาสมาสักการะ องค์ พระพุทธปางป่าเลไล ขอบารมีองค์ท่านประทานพรให้กับผม และคณะผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนา ภยันตรายร้ายๆใดๆอย่ามาก้ำกาย ค้าขายเจริญรุ่งเรือง โควิดหมดไปในเร็ววัน สาธุ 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 ก็ขออนุญาตวางไว้ตรงดอกบัวนี้ละกันนะครับหนึ่งพวง เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งพวงนะครับ เราจะพาไปสักการะด้านในนะครับ เชิญครับ ตอนนี้นะครับเราก็พาทุกท่านนะครับมาถึงปากถ้ำผุบผาสวรรค์นะครับ เอ่อธรรมดาแล้วถ้ำตรงนี้นะครับจะมีน้ำนะครับ แล้วก็เราก็จะนั่งเรือลอดถ้ำใต้นี้ไปนะครับ ลอดไปเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อกี้ท่านเจ้าวาดท่านบอกว่าตอนนี้ไม่มีน้ำแห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปได้นะครับ น้ำจะเยอะช่วงเข้าพรรษานะครับ วันนี้เราไม่มี ไม่มีน้ำแต่ธรรมดามีน้ำวันนี้เรามาไม่เจอน้ำเดี๋ยวเราไปด้านนี้ก่อน ลอดถ้ำหุบผาสวรรค์ก่อนนะครับลงไปดูนะครับว่าด้านล่างช่วงที่ไม่มีน้ำเป็นยังไงครับ เชิญครับ ระวังหัวด้วยนะครับ ธรรมดาแล้วนะครับ เราจะมีเรือนะครับ จะมีมัคคุเทศก์น้อยๆหรือชาวบ้านนะครับ มาพายเรือให้เราล่องไปในนี้นะครับ แต่วันนี้เผอิญไม่มีน้ำนะครับ มีแต่ คอนกรีตนะครับที่เราเดินนะครับ นมัสการครับ น้ำตอนนี้ไม่มีน้ำเลยใช่ไหมครับท่าน จะมีน้ำช่วงออกพรรษาใช่ไหมครับที่พระอาจารย์ท่านบอก
เข้าพรรษาเดือนหกครับ
เดือนหกน้ำจะจะจะเยอะเลยใช่ไหมครับ ระยะทางตรงนี้ประมาณกี่กี่เมตรนะครับท่าน ห้าหกสิบเมตรได้นะครับ ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม นี่นะครับก็จะ เป็นทางนะครับคดเคี้ยวนะครับ ไปถึงปลายอุโมงค์นะครับ วันนี้นะครับมืดนิดนึงนะครับ พามาดูสถานที่ที่ไม่มีน้ำแต่ธรรมดามีน้ำนะครับ แต่วันนี้ไม่มีน้ำ ก็เป็นอีก แบบหนึ่งนะครับ เป็นความแปลกอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ เชิญครับ ระยะทางนะครับที่พระท่านว่าเมื่อกี้นะครับ บอกว่าประมาณ ห้าหกสิบ เมตรนะครับ เดิน ไม่ได้เหนื่อยนะครับ ก็จะเห็นปลายอุโมงค์นะครับ อยู่ทางด้านหน้าผมนะครับ ด้านนี้นะครับ เป็นวัดที่ผมมองว่าเป็นธรรมชาติสุดๆแล้วก็ยังคงความเป็นธรรมชาตินะครับร่มรื่นนะครับผมว่าทุกๆท่านน่ามาสัมผัสนะครับแล้วก็น่ามากราบไหว้นะครับตามธรรมดาแล้วถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดคนเยอะมากเพราะผมเคยมาครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนตอนนั้นน้ำหลากมากน้ำสูงน่าจะประมาณโดยประมาณนะครับประมาณนี้ เวลาเราลอดเรือนะครับเราต้องคอยมุดหัวตลอดเวลาแต่ครั้งนี้มาไม่มีน้ำนะครับก็แปลกไปอีกอย่างหนึ่งสักครั้งนะครับอย่างที่บอก ต้องมาสักครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยองนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับพอเราออกมาจากตรงนี้นะครับปากถ้ำก็เหมือนจะเป็น อีกดินแดนหนึ่งเลย นะครับดูนะครับ ดูความสวยงาม ว้าว เหมือนเป็นอีกหนึ่งดินแดนที่เราหลงเข้ามานะครับตรงนี้นะครับก็ คือ ลานที่ น่าจะเอาไว้สำหรับปฏิบัติธรรมนะครับ น่าจะนะครับแล้วก็มีพุทธรูปนะครับปางต่างๆนะครับดูนะครับ ดูธรรมชาตินะครับเราโอบล้อมด้วยเขาทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ ในใจกลางเขานะครับวัดถ้ำเขาประทุนนะครับโอ้โหดูแล้วรู้สึกว่า ไม่มาได้ยังไงครับเพื่อนอย่างนี้ต้องมาสักครั้งหนึ่งครับ เหมือนอีกหนึ่งมิติเลยก็ว่าได้ งั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมากราบ พระนะครับอีกสัก ครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวผมเองนะครับและก็กับเพื่อนๆทุกๆท่านที่ ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับ อากาศชื้นเย็นสบายไม่ร้อนเลย เหมือนอยู่อีกมิติหนึ่งจริงๆ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กระผมนายจักรพันธ์บำเพ็ญเกียรติกุลและผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ ขอสักการะคุณพระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โปรดประทานพรให้กับทุกๆท่านและตัวกระผมและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดนึกสิ่งใดสมความปรารถนา เราเข้ามาด้านในถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะครับก็จะเจอพระ พุทธโสธรนะครับแล้วก็ รูปเหมือนนะครับของ หลวงพ่อสดนะครับแล้วก็อาจารย์มั่นภูธิทัตโตนะครับก็กราบสักการะนะครับ ความสำเร็จจงบังเกิดกับผมและครอบครัวและผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ทุกๆท่านณบัดนี้สาธุสาธุ อากาศชื้นๆนะครับในนี้นะครับ ครับหลังจากเราไหว้พระเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปทางด้านนี้นะครับก็จะเห็นความงามธรรมชาตินะครับเป็นหินงอกหินย้อยนะครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ผมว่าเหมือนคลื่นทะเลอะนะครับเหมือนอยู่ในอวกาศยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก พอมานะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับด้านนี้ผมเข้าใจว่าตอนแรกเข้าใจว่าเป็นประกายเพชรหรือเป็นอะไรที่มันวับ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  เราพอมาดูใกล้ๆอ๋อไม่ใช่เป็นเหรียญบาทนะครับที่ท่านสาธุชนทุกๆท่านนะครับมาตั้งเอาไว้พอกระทบแสงไฟนะครับก็เลยเหมือนกับว่ามีแสงวิบวับวิบวับนะครับ ก็ มีบางช่วงนะครับจะเป็นช่วงที่ หินงอกหินย้อยจะ ย้อยลงมาต่ำหน่อยนะครับก็ต้องระวังศีรษะด้วยนะครับส่วนด้านหน้าผมข้างหน้านะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานนะครับ เอ่อ เจ้าปู่พญานาคนาคาธิบดีศรีสุทโธนะครับ ก็ สักการะนะครับ เจ้าปู่นะครับ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็จะตันนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเดินย้อนออกไปนะครับเพื่อจะออกไปทางปากถ้ำนะครับเพื่อจะไป สักการะ อีกจุดหนึ่งนะครับกว้างขวางมากเลยครับระวังหัวด้วยนะครับคนถ่ายระวังหัวด้วยนะครับ โอ้ย หลังจากที่เราเข้าไปนะครับผมเข้าใจว่ามันทะลุกันได้ ผมน่าจะเข้าใจผิดต้องเดินย้อนออกมานะครับหรือนั่งเรือย้อนออกมาในภาวะปกตินะครับ ก็จะเจอ สถานที่ ประดิษฐานนะครับพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับเดี๋ยวเรากลับเพื่อเป็นสิริมงคลอีกสักหนึ่งครั้งนะครับเพราะของเราก็คือเที่ยวไปไหว้ไปอยู่แล้วนะครับ เหลือดอกไม้ ที่เตรียมไว้ อีกหนึ่งพวง นะครับเดี๋ยวเรา ไปสักการะมุมนี้ละกันนะครับ ผมเข้าใจนะครับผมไม่ผมไม่ทราบว่าผมเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกนะว่าเข้าทางเดิมออกทางเดิมนะครับแต่ว่าข้างในแล้วเข้าไปแล้วเหมือนอยู่อีกหนึ่งมิติจริงๆ โอ้โห ขนลุกครับขนลุกเหมือนเดิม โดยรวมแล้วก็ ร่มเย็นนะครับธรรมชาติยังคงอยู่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ร่มเย็นมากๆนะครับแล้วก็ ธรรมชาติ ผมมองว่า ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตั้งแต่ทำคลิปมาหลายๆ อี พี นะครับแล้วก็ ไปไหว้หลายๆสถานที่นะครับผมมองว่า ยังไม่ยังไม่เจอสำหรับผมยังไม่เจอนะที่ธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากถึงขนาดนี้เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนทิตแซ่เลาะชื่อเล่นชื่อเคิลมาจากเรียนบ้านคลองตะเคียนครับ
ครับจะพาพี่ไปไหนครับวันนี้
เดี๋ยวต่อไปเราไปพี่เข้าไปทางด้านในมายังครับ
เข้ามาแล้วครับ
เดี๋ยวผมพาเข้าไปอีกรอบก็ได้ครับ
ไปเราไปช่องแสงพญานาคที่เมื่อกี้ลุงเขาว่าอยู่ตรงไหนครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราไปทางถ้ำพระครับ
ไปครับ อ่าครับเชิญครับแต่ด้านนี้พี่ไปมาแล้วไปทางด้านนี้ต้องขึ้นบันไดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขึ้นลึกไหมครับขึ้นสูงไหม
ก็สูงอยู่ครับถ้าเข้าถ้ำก็สูงครับ
อย่าสูงมากเพราะไขข้อลุงไม่ค่อยดีครับ เข้าทางไหนครับ
เดี๋ยวเข้าทางด้านนี้ครับเดี๋ยวเราถอดรองเท้าถือรองเท้าขึ้นไปใส่ตรงพรมแดงครับ
อ้าวเดินครับ เรามีเขาเรียกอะไรพวกมัคคุเทศก์น้อยแนะนำนะครับเมื่อกี้เราเข้าไปไม่มีดุยๆเข้าไปเลยแต่ตอนนี้เรามีแล้วครับเชิญครับ เราจะไปไหนครับ
เดี๋ยวต่อไปเราไปจุดท้ายช่องแสงพญานาคครับ
จุดถ่ายรูปแสงพญานาคใช่ไหมครับ
ช่องแสงพญานาค
ช่องแสงพญานาคครับ ใส่รองเท้าตรงนี้ใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ
ครับ
นะครับทางด้านหน้านะครับ เราจะเห็นรูปใบหน้าคนครับ จะมีจมูกตาตาครับ
อ๋อนี่คือจมูก
ใช่ครับ
ด้านนี้คือจมูก ตาตาถูกไหมครับ
ใช่
อ่าเชิญครับ โอ้ จุดนี้ต้องมาครับต้องมาหลังจากที่เราไหว้ตรงนั้นแล้วต้องมาตรงนี้ครับอ้าวเชิญครับ
ส่วนทางด้านนี้นะครับจะเป็นพระแก้วมรกตครับสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้ครับ
ครับ โอ้ว้าว ครับ อ่ะเชิญต่อครับ เรียนปออะไรครับเนี่ย
ทีนี้ขึ้นป ห้า
ปห้า ธรรมดานักท่องเที่ยวเยอะไหมช่วงนี้
จะเยอะช่วงเสาร์อาทิตย์ครับ ช่วงนี้เขาทำงานกันครับ
อ๋อ
เขาไม่ได้เขาไม่มาเขาไม่ค่อยมากัน
แล้วตอนนี้เราปิดเทอมใช่ไหมลูก
ใช่ครับ เรายืนทางด้านนี้ก็ได้ครับเราไม่ลงไปครับ
ครับ ตรงนั้นใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ถ้าเรามองตรงนะครับ เราจะเห็นเหมื เสียงพญานาคและลำตัวพญานาค
อ๋อ เราคนถ่ายนะครับ ลุงแก่แล้ว หายใจเหนื่อยแล้ว อ๋อยังไงนะครับน้อง
ส่วนถ้าเรามองตรงๆนะครับ เราจะเห็นเหมือนเสียงพญานาคและลำตัวพญานาคครับ ถ้ามองไม่เห็นนะครับ สามารถใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปได้ครับ
ด้านนี้นะครับเราเราใช้จินตนาการนะครับก็คือเหมือนเศียรพญานาคและลำตัวพญานาคนะครับ ช่องแสงที่เราเห็นด้านนี้นะครับถูกไหมครับหนู
ถูกครับ
เราไม่ต้องลงไปก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ลงครับเพราะ
ตรงนี้แค่นี้ครับ
ลงไปก็ทะลุป่า
อันตรายถูกต้องนะครับอ่าเราเดินย้อนกลับครับเชิญครับ เราไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปจุดชมวิวครับ
อ่าไปสูงไหมครับ
ไม่สูงครับ
ไม่สูงนะครับ เชิญครับ หลังหลังจากที่เราเดินออกมาจากเขาเรียกอะไรหนูเอ่อเคลื่อนเขาเรียกอะไรนะถ้ำแสงพญานาค
จุดจุดถ่ายรูปช่องแสงพญานาคครับ
จุดช่องแสงถ่ายรูปพญานาคนะครับมาออกมาจากตรงด้านที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานเยอะๆนี่นะครับ ตรงนี้น้องเคลื่อนบอกว่ามีบันไดขึ้นไปอีกพอสมควร ตรงนี้นะครับแต่ผม bye bye ไม่ไหวข้างบนมีอะไรครับน้องเคลื่อน
จะมีจุดชมวิวสองจุดครับ แล้วก็ถ้ำอีกหนึ่งถ้ำครับ
แล้วก็มีพระแก้วมรกตถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ องค์ปานกลางครับ
อ่าคือผมกับ ภรรยาที่เป็นคนถ่ายบอกตรงนะครับสารภาพว่าเรือไม่ไหวครับน้องเคลื่อนบอกไม่สูงแต่ท่านใดที่มานะครับ ถ้ามีแรงเชิญครับแต่วันนี้ผม bye bye ผมไม่ไหวจริงๆนั่งต้องขอบคุณน้องเคลื่อนด้วยนะครับวันนี้ครับขอบคุณครับ ครับ อี พี สิบหก ครับเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับและมาดื่มด่ำกับธรรมชาติที่วัดเขาถ้ำประทุนนะครับตำบลเขาน้อยอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองเป็นที่เรียบร้อยนะครับหวังว่าทุกๆท่านจะอิ่มบุญและอิ่มเอิบใจไปกับผมเรียบร้อยนะครับ อี พี สิบเจ็ด ช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปไหว้ที่ไหนนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับคือกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ อี พี สิบเจ็ด ช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับผมจะพาไปเที่ยวไหนฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ